มีเด็กผู้หญิงอยู่คนหนึ่งครับ ที่แรกเลยเกิดมาตัวเล็กผอมกระรองเหมือนกับว่ามีแต่หนังหุ้มกระดูก ไม่ว่าใครเห็นเข้าต่างก็คิดกันว่าสงสัยจะไม่รอด ไม่แต่คิดกันเท่านั้นยังเอาไปพูดกันที่นอกบ้าน ซุบซิบกันว่าสงสัยว่าจะอยู่ได้ไม่เกิน3 วันอย่างเก่งก็7 วัน แต่ก็แปลกที่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าเด็กคนนั้นรอดชีวิตมาได้แล้วก็ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่อย่างใดซะอีกด้วยสบายดีไม่มีโรคมีภัย ที่สำคัญไม่เห็นจะค่อยร้องเลยแตกต่างจากเด็กทารกคนอื่นๆที่มักจะเอาแต่แหกปากแวแวทั้งวันทั้งคืน เด็กบางคนนี่ร้องยาวนานตั้ง3 เดือน จนเอาไปเรียกกันเหมือนกับเป็นโรคภัยไข้เจ็บประจำตัวของเด็กๆว่าโรคร้อง3 เดือน แต่เด็กคนนี้แปลกกลับไม่ค่อยอยากจะส่งเสียง คนแก่ๆเขาบอกดีเลี้ยงง่ายดี นอกจากนั้นเด็กคนนี้ยังมีผิวพรรณที่ผิดแผกไปจากพ่อแม่แล้วก็พี่ๆซะอีกด้วย เกิดมาตัวดำเหมือนถ่านซึ่งในครอบครัวไม่มีใครสักคนมีผิวเข้มจัดอย่างนี้ พวกพี่ๆ3 คนผิวออกจะขาวๆกันซะด้วยซ้ำคนแต่ก่อนนี้เขามีลูกกันหลายคนบางบ้านมีตั้งโหลเพราะเขาปล่อยตามธรรมชาติยังไม่ได้คุมกำเนิดกัน พ่อแม่ก็ไม่ใช่คนผิวสีถ่านแต่อย่างใดอันนี้ทำให้งงกันมากในบรรดาญาติพี่น้อง ว่าเกิดมาผิดแผกแตกต่างจากคนอื่นเขา สงสัยแม่มันแอบไปได้เสียกันนิโกรมาหรือยังไงไม่รู้ พูดพล่อยๆแล้วก็ยังมีอีกในความแปลกประหลาดของเด็กผู้หญิงคนนี้ ไม่ยอมหัดตั้งไข่ไม่หัดเดินเอาแต่คลานแล้วก็ไม่ยอมหัดพูดเลย พวกพี่ๆหรือใครๆมาหยอกล้อเล่นก็ไม่เล่นด้วยไม่หัวเราะวางสีหน้าเฉยๆทื่อๆจะส่งเสียงก็เป็นบางครั้งเท่านั้นในตอนที่ไม่พอใจโดนขัดใจไม่ได้อย่างใจ เสียงนั้นน่าจะแสดงถึงความโกรธพอมองตาขวางๆบางทีก็แยกเขี้ยวยิงฟันซะอีกด้วย จนมีเพื่อนบ้านออกปากว่าเด็กคนนี้มันน่ากลัวเนาะ แต่ก็ไม่พูดให้พ่อแม่ของเด็กได้ยินอ่ะเพราะคงไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากจะได้ยินคนอื่นพูดถึงลูกของตัวในทำนองนี้ แม่พยายามสอนให้พูดต่างๆนานาก็ไม่ได้ผลเด็กก็มองเฉย นับว่าเป็นเด็กที่เติบโตมาอย่างผิดแผกแตกต่างจากเด็กอื่นวัยเดียวกัน เด็กรุ่นราวคราวเดียวกันเขาวิ่งได้แล้วพูดได้จ๋อยจ๋อย แต่เด็กคนนี้กลับเพิ่งจะหัดตั้งไข่ พอล้มก็เลิกลงคลานสี่ตีนไปเหมือนสัตว์สี่เท้า ยิ่งนานวันพ่อแม่ก็ยิ่งร้อนใจคนโบราณเขาจะมีวิธีแก้เคล็ดต่างๆนานาสำหรับเด็กไม่พูดเนี่ยนะ ยายคนหนึ่งบอกเอางี้สิ เอาอึ่งอ่างตบปาก เขาก็ไปไล่จับอึ่งอ่างมาตัว เอาอึ่งอ่างตัวนั้นมาตบปากลูกสาวลูกสาวเขามองอย่างโมโห เขาทำอยู่ 2-3 หนก็ไม่เห็นว่าลูกจะพูดได้ อยู่มาวันหนึ่งป้าอีกคนก็แนะว่าให้ลองใช้เขียดดูบ้างสินะ บางทีอึ่งอ่างมันอาจจะไม่เหมาะกับลูกของเรา เขาก็ไปไล่จับเขียดมา เอาตัวเขียดเนี่ยตบที่ปากลูกสาว เด็กก็มองตาขวางขวางอย่างไม่พอใจ ทำอยู่ 2-3 ครั้งอีกเหมือนกันซึ่งผลออกมาก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้น ต่อมายายอีกคนบอกให้ลองกบดูบ้างสิกบเพราะถ้าเด็กไม่พูดคนเก่าคนแก่เขาใช้กบตีปากเด็กคนนั้นเด็กจะพูดจ๋อยจ๋อยเลยทีเดียว เขาก็ทำตามอย่างไม่ต้องคิดอะไรมากอึ่งอ่างก็ทำเขียดก็เคยทำแล้วทำไมจะลองกบไม่ได้ ไปหาจับกบมันได้ตัวหนึ่งก็เอามาตบเบาๆที่ปากลูกสาว ซัดไปหนึ่งเพียเขาตกใจ เพราะลูกสาวมองเขาอย่างขุ่นเคืองเอามากๆซึ่งเขานึกไม่ถึงว่าเด็กวัยขนาดนี้จะมีความโกรธได้ถึงขนาดนี้ เขาก็บอกว่าพ่อนะอยากจะให้ลูกพูดพ่อก็เลยต้องทำอย่างนี้แหละอย่าโกรธพ่อเลย เขาทำอีกจับกบฟาดที่ปากแรงหน่อยเขาคิดว่ามันอาจจะได้ผล เด็กผู้หญิงถึงกับส่งเสียงขู่อยู่ในคอเขาตกใจถึงได้หยุด รอผลว่าเมื่อไหร่จะพูดได้ก็เงียบกริบเหมือนอย่างเดิม อึ่งอ่างก็แล้วเขียดก็แล้วกบก็แล้วทำตามหมดทุกอย่าง แล้วทีนี้จะทำยังไงต่อไปอีกอะ เคล็ดพวกนี้ใช้กับเด็กอื่นๆได้ผลกัน ยกเว้นเด็กผู้หญิงคนนี้เท่านั้นแหละที่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม จนอายุล่วงเลยถึง 4-5 ขวบก็ยังไม่พูดเลย พ่อเด็กทนไม่ไหวกลัวลูกจะเป็นใบ้เขาร้อนใจอย่างหนัก เที่ยวอุ้มลูกพาไปหาหมอตามหมู่บ้านต่างๆเพราะว่าสมัยก่อนโน้นโรงพยาบาลอยู่ไกลมาก แล้วก็ไม่เคยได้ยินว่าเด็กพูดไม่ได้หรือไม่ยอมพูดแล้วจะต้องพาเอาไปให้หมอรักษาเหมือนกับเป็นไข้ปวดหัวตัวร้อน หมอที่พ่อพาไปหาก็พวกหมอยาแผนโบราณต่างๆ ที่รักษายาสมุนไพรหรือแม้แต่ใช้คาถาอาคมเสกเป่า พอถึงตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มพูดกันแล้วว่ามันอาจจะเป็นเวรกรรมก็ได้ที่ทำให้ลูกสาวของเขาเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นเวรกรรมที่พ่อมันทำเอาไว้แน่ๆเลยกรรมอะไรอ่ะ อ้าวก็กรรมที่พ่อมันทุบหมาบ้าซะตายไงล่ะไม่มั้ง เสียงพูดเหล่านี้ก่อนนั้นก็ดังอยู่นอกบ้าน แล้วมันก็เข้ามาดังอยู่ในบ้านเพราะว่าแม่ของเด็กเอามาเล่าตามที่ได้ยินมานะหาเอ้ยเขาถึงก็สบถออกมาด้วยความไม่พอใจ เพราะว่าที่เขาต้องฆ่าหมาบ้าตัวนั้นมันไม่ใช่ว่าเขาอยากจะทำ แต่มันก็ต้องทำหมาบ้ามันวนเวียนเข้ามาในบ้านอยู่หลายรอบ แล้วจะให้ทำยังไงถ้ามันกัดเด็กเข้าจะทำยังไงหรือแม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเขาอย่างเมียเขาอ่ะ แล้วจะทำไง เรื่องนี้เขาทำไมจะจำไม่ได้เกิดมาก็เพิ่งจะฆ่าหมาตัวนั้นแหละตัวเดียว เรื่องราวนั้นมันเป็นเพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเกิดมีหมาบ้าเข้ามาในหมู่บ้าน มาจากไหนไม่มีใครรู้ไม่มีใครยอมรับว่าหมาที่บ้านตัวเองเกิดเป็นบ้าเป็นหลังขึ้นมา แต่บางทีมันอาจจะเป็นหมาที่วิ่งมาด้วยฤทธิ์บ้ามาจากหมู่บ้านอื่นก็ได้ ตัวมันสีดำๆเป็นหมาตัวเมีย ตัวไม่ได้ใหญ่โตอะไรนักหนามันก็แค่หมาไทยหมาบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปตัวหนึ่งเท่านั้นเอง เนื้อตัวมันออกจะผอมๆมากซะด้วยซ้ำ มันวิ่งกระเซาะกระเซิงมาเสียงกัดกันเกลียวกับหมาอื่นๆดังมาจากไกล แล้วก็มีเสียงชาวบ้านตะโกนบอกเตือนกันด้วยว่าหมาบ้ามาแล้วหมาบ้ามาแล้ว ที่ร้องเตือนกันก็เพื่อให้ระวังตัว หนีกันซะให้ทัน ก่อนที่จะโดนมันกัดเอาโดนมันกัดแล้วยุ่งยากหาหมอหาหยูกยารักษากัน ที่สำคัญมันจะกัดเด็กๆเข้า ก็เลยต้องร้องบอกให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ที่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ตามใต้ถุนรุนช่องเนี่ยให้รีบไล่เด็กขึ้นเรือนไปหลบซะให้พ้นปลอดภัย นางหมาบ้าสีดำตัวนั้นมันวิ่งเข้ามาในบ้านเขานี่บ้านเขาเลี้ยงหมาเอาไว้สองตัวตัวผู้กับตัวเมียก็ไล่กัดกันเสียงดังลั่น นางหมาดำบ้าตัวนั้นมันก็ไม่ยอมไปทางไหนแล้ววนเวียนกัดกันอยู่ในกับหมาในบ้านเขาแหละ เขาก็กลัวมันจะเอาพิษหมาบ้ามาแพร่เชื้อให้หมาของเขาต้องเป็นบ้าไปด้วยเขาก็ไล่มันมันก็ไม่ยอมไป เขาเองก็ไม่กล้าจะเอาไม้ไปไล่ฟาดมันเขากลัวโดนมันกัดเอา ก็แค่จะไล่มันออกไปพ้นบ้านเท่านั้นแต่มันก็ไม่ยอมไปวิ่งเข้าวิ่งออกบ้านเขายังก็เป็นที่วิ่งเล่นของมัน มันวิ่งเข้าวิ่งออกหลายรอบเข้าเมียเขาก็ชักหงุดหงิดบอกเขาว่าแกน่าจะทำอะไรเขาบ้างนะเขาก็ถามว่าเราทำอะไรอ่ะ เมียก็บอกว่าแกก็เอาไม้ไปไล่ตีมันสิมันจะได้ไป ขืนปล่อยให้มันวนเวียนอยู่ในบ้านหมาเราเป็นบ้ากันพอดีแล้วลูกๆเรามันก็ชอบเล่นกับหมาซะด้วยเดี๋ยวลูกเราก็จะพลอยเป็นบ้าไปด้วยนะ เมียออกปากอย่างนี้แล้วเขาจะพูดว่ากลัวมันกัดมันก็กระไรอยู่แล้วก็จะนิ่งดูดายก็ไม่ได้อีกด้วยเขาเป็นผู้ชายเดี๋ยวจะโดนหาว่าหน้าตัวเมีย เขาก็เลยลงจากเรือนไปหาไม้ท่อนยาวๆได้มาแล้วก็ไล่ฟาดมันทั้งๆที่ก็กลัวมันอยู่ไม่น้อย ส่งเสียงดังลั่นไล่มันไปด้วย นางหมาบ้าตัวนั้นมันก็เหมือนจะรู้มันวิ่งออกจากบ้านหนีไปเขาก็ถอนหายใจโล่งอก แต่มันก็ไม่ได้ไปไหนนานนักมันย้อนกลับมาอีกเมียเขาก็ต้อนลูกๆให้ขึ้นบ้าน มันเข้าเข้าออกออกหลายรอบติดใจอะไรบ้านนี้วะเขาก็นึกโมโหมาแล้วจะไปไหนก็ไม่ไปวนเวียนกัดหมาที่บ้านอยู่ได้ คราวนี้เมียไม่ต้องบอกเลยเขาลงไปจัดการมันเองวิ่งไปปิดประตูหลังบ้านเพราะคาดว่ามันจะต้องหนีออกทางนั้น แต่มันกลับออกทางหน้าบ้านหนีไปได้อย่างลอยนวล เมียเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะมันไปแล้ว มันไปแล้วแต่มันไม่ไปรับที่มันกลับมาอีก มันเข้ามารังควานหมาในบ้านเมียเขาก็พูดขึ้นว่าแกเอามาให้ตายตายไปเลยไม่ได้หรือไงแกจะเอาไว้ทำไมอะน่ารำคาญจะตายเมียพูดอย่างหงุดหงิดก็ทำให้เขาเดือดดาลเอาได้เลยอย่างนั้นจัดให้ เขาไม่ได้พูดแต่เขานึกอย่างนั้น เขาลงไปลุยมันยังเดือดดาลไล่ฟาดมันไม่ยั้งเลย หลังจากปิดประตูรั้วหลังบ้านแล้ว พร้อมกับหมาของเขาก็ร่วมด้วยช่วยกันล่าหมาบ้า นางหมาบ้าดำมันก็สู้เขาด้วยกัดไม้ที่ เขาไล่ฟาดมันนั่นแหละ เขาไล่ทุบมันระบายอารมณ์ที่โดนเมียบ่นไม้หักไปอันก็ไปหามาใหม่ มันก็วิ่งไปทางหน้าบ้านประตูปิดมันก็วิ่งย้อนอ้าวประตูหลังบ้านก็ปิดอีก มันไม่มีทางออกก็เลยโดนเขาทุบซะตายคามุมรั้วที่มันหนีเข้าไปจนมุมข้างต้นมะเฟือง เขาก็ลากซากของมันไปขุดหลุมฝังเอาไว้ที่ดงไม้หลังหมู่บ้าน ชาวบ้านใกล้เคียงก็พากันพูดว่าดีแล้วที่ตีมันให้ตายไม่อย่างนั้นจะพากันระแวงจะโดนมันกัดดีแล้วที่ทำอย่างนี้ไม่ว่าใครก็เอ่ยปากชมเขาว่าเขาทำดี บางคนถึงก็ออกปากเรียกเขาว่ามือปราบหมาบ้า มือปงมือปราบอะไรก็แค่ทำไปด้วยความจำใจเท่านั้นแหละเขาก็อยากจะบอกคนพวกนั้นอย่างนี้ ไม่ว่าเขาจะทำได้เหตุอะไรก็ตามแต่ก็ทำให้ชาวบ้านกล่าวขวัญถึงเขาไปในทางที่ดีอยู่หลายวัน แต่พอลูกสาวเขามาเป็นอย่างนี้ก็กลับพูดกันไปอีกอย่างหนึ่ง ลูกคนนี้มาอยู่ในท้องเมียเขาในช่วงหลังจากที่เขาตีหมาบ้าตัวเมียสีดำนั้นตายได้ไม่นานนัก เมียก็บอกเขาว่ากำลังจะมีลูกอีกคนเขาก็ไม่ได้ดีใจอะไรเพราะมีลูกอยู่แล้วถึง3 คน หญิง1ชาย2ลูกที่จะเกิดมาจะเป็นหญิงหรือชายเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าได้ผู้หญิง ก็จะเท่ากับว่าเขามีลูกชาย2ลูกสาวอีก2ก็พอเหมาะพอดีกัน พอเด็กคลอดออกมาเขาก็ยินดีเพราะมันเท่ากับเป็นความจริงอย่างที่เขาคิด แต่ปรากฏว่าลูกคนสุดท้องกลับมาเป็นซะอย่างนี้ เดินได้คล่องแคล่วเมื่ออายุได้4 ขวบ แต่5 ขวบแล้วก็ยังไม่พูด ถ้าไม่พอใจใครก็มองตาขวางแถมด้วยการแยกเขี้ยวยิงฟันซะอีกเราก็ไม่ใช่ลูกมนุษย์ เด็กแต่ก่อนนี้เขาไปเข้าเกณฑ์เรียนป.1 กันตอนอายุราว7 ขวบ จะเข้าโรงเรียนแล้วยังพูดไม่ได้แล้วจะไปเรียนหนังสือได้ยังไง เขากับเมียก็พากันคิดว่าลูกสาวคนนี้คงจะเป็นใบ้ซะแน่แท้ แต่ก็พากันสังเกตเห็นว่าเด็กหูไม่หนวก เขาว่าเด็กที่เป็นใบ้เนี่ยหูก็ต้องหนวกด้วย เวลาที่พูดด้วยบอกอะไรลูกสาวก็รู้เรียกก็หันมามองก็น่าที่จะได้ยินเพียงแต่ว่าไม่พูดเท่านั้นเองก็เลยเชื่อกันว่าหูไม่หนวก เวลาเล่นกับใครก็มักจะทำให้เด็กอื่นร้องไห้จ้ากัน เพราะว่าถ้าไม่พอใจจะกัดเพื่อนเลย หลายหนหลายครั้งที่ทำให้เด็กอื่นร้องไห้จนพ่อแม่เด็กสั่งห้ามลูกเต้าเล่นกับเด็กคนนี้ แล้วก็พากันเรียกเด็กผู้หญิงคนนี้ว่าอีหมาบ้า เรียกไปเรียกมาก็เข้าหูพ่อแม่ของเด็กเขาก็เกิดไม่พอใจกันขึ้นเกิดเหม็นหน้ากันขึ้น เกิดการต่อว่าต่อขานกันขึ้นอย่างเป็นเรื่องเป็นราวด่าทอกันเอ็ดอึงดังลั่นไปทั่วทั้งละแวกบ้าน เด็กหญิงแปลกประหลาดถูกเกลียดชังจากพวกผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบ แม่ของเด็กบางคนที่โกรธแค้นก็มักจะด่าทอเด็กหญิงเวลาที่เจอหน้ากันตามลำพัง เรียกใส่หน้าเธอว่าอีหมาบ้า อีดำหมาบ้า บางคนถึงกับเอาไม้ฟาดเอาอีกด้วยเพื่อระบายแค้นแล้วก็ล้างแค้นที่เธอไปกัดลูกๆของพวกเขา การกระทำเหล่านั้นพอมีคนเห็นก็เก็บเอามากระซิบบอกพ่อแม่เด็กผู้หญิง พ่อแม่ของเด็กผู้หญิงก็ทนไม่ได้ที่ลูกของตัวโดนกระทำ ก็ก่อให้เกิดเรื่องราวกระทบกระทั่งเกลียดชังกันด่าทอกันอีหาอีเหวถึงขั้นจะลงมือลงไม้ตบตีกัน ท้าตีท้าต่อยท้าตบกัน คนเป็นพ่อเขาก็ห่วงลูกสาวคนนี้มาโดยตลอด แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่พูดกับคนที่สนิทกันแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของเขา ตลอดหลายปีมาเนี้ยเขาไม่เคยนอนหลับสนิทเลย สะดุ้งตื่นกลางดึกก็ลืมตาโพลงคิดว่าจะทำยังไงดีนะลูกถึงจะเป็นเหมือนเด็กคนอื่นเขา แล้วก็มักจะฝันบ่อยๆฝันว่าลูกไม่ผิดแปลกอะไรแล้วเป็นเหมือนเด็กทั่วไปแล้ว เขาก็เล่ากับเพื่อนบ้านถึงความทุกข์ใจของเขาแต่ก็เลือกพูดเฉพาะคนที่พอจะเข้าใจเขา เขาก็ผายผอมเพราะความเป็นห่วงลูก ส่วนเมียของเขาค่อนข้างจะปลงได้อะมันไม่มีทางแก้ไขแล้วนี่จนปัญญาก็คงจะต้องยอมรับมันให้ได้ จนอยู่มาวันหนึ่งได้มีลุงคนหนึ่งแนะนำให้เขาไปหาพระอาจารย์องค์หนึ่งบอกว่าบางทีท่านอาจจะช่วยได้ เขาก็ไปตามที่ลุงคนนั้นบอก พระรูปนั้นท่านบอกให้ลองทำอย่างนี้ดู ว่าเขาเนี่ยจะต้องโกนหัวบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็อุทิศให้แก่หมาบ้าสีดำตัวนั้นบวชสัก3 เดือนในช่วงเข้าพรรษา อย่างที่สองเมียของเขาก็จะต้องนุ่งขาวห่มขาวถือศีลกินเจด้วยให้ทำทุกวันพระในช่วงเข้าพรรษา พร้อมกับที่เขากำลังอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็บำเพ็ญเพียรแผ่ ส่วนกุศลให้ดวงวิญญาณหมาบ้าสีดำตัวนั้น แล้วต่อจากนั้นเขาก็จะ ต้องไม่ทำบาปกรรมที่มันร้ายแรงอีกหรือว่าไม่ทำบาปอีกเลยก็จะดีที่สุด เขาก็รับปากว่าเขาทำได้เพื่อลูก ส่วนเมียนั้นเขาคิดว่าเธอก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะก็อยากให้ลูกดีขึ้นเหมือนกัน ต่อมาทั้งสองผัวเมียก็ทำตามนั้นจริงๆช่วงเข้าพรรษาผ่านพ้นไปแล้วต่อมาอีกราวๆ3 เดือน เด็กหญิงก็เริ่มพูดได้แต่ไม่ชัดแค่นั้นสองผัวเมียก็ดีใจกันจนเนื้อเต้นแล้ว แล้วต่อจากนั้นก็ค่อยๆพูดชัดถ้อยชัดคำมากขึ้น ใช้เวลาเป็นปีๆ เด็กหญิงถึงได้ดีขึ้นมากไม่ว่าการพูดหรือว่าเรื่องอื่นๆแต่ที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนได้ยากมากก็คือเวลาโมโหใครจะต้องกระโดดเข้ากัดทันที กัดไม่เลือกที่ซะด้วยแล้วก็มักจะทำตาขวางอย่างดุร้าย แล้วก็ยังขี้หงุดหงิดอยู่เหมือนเดิม พ่อแม่ก็พยายามอบรมสั่งสอนไปเรื่อยๆด้วยความใจเย็นเธอก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น แต่เธอก็ยังผอมแล้วก็ผิวดำมาเมื่อมอยู่อย่างนั้น ไม่ว่าเธอจะปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอได้มากเพียงใด แต่ก็ยังมีชาวบ้านบางคนแอบเรียกเธอว่าอีหมาบ้าครับ มาถึงเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์แก่ชีวิตของคนในปัจจุบันเนี่ยนะครับ คือการดำรงความเป็นอยู่ของชีวิตทุกวันนี้หากจะกล่าวว่าเงินคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็ย่อมไม่ผิดอ่ะ ขอให้มีเงินอย่างเดียวปัจจัยอื่นๆซึ่งเป็นความจำเป็นหรือไม่จำเป็นในการดำรงชีวิตก็จะมีพร้อมสมบูรณ์ทันทีด้วยอำนาจของเงิน เมื่อเงินมีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่และมีพลังอำนาจถึงป่านนี้ แทบทุกคนจึงดิ้นรนตะเกียกตะกายหาเงินกันอย่างหน้าดำคร่ำเครียด เหตุนี้แหละเรามักจะได้ยินคำพูดที่แสดงการยกย่องเทิดทูนเงินจากวงสนทนาบ่อยๆว่า ขอให้มีเงินสักอย่างเรื่องอื่นเรื่องเล็ก แล้วก็เป็นจริงตามคำพูดซะด้วยสิครับเพราะว่าเท่าที่รู้เห็นเป็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่มีอะไรทานกับกระแสอำนาจของเงินได้จริง ขนาดนักการเมืองผู้มีส่วนบริหารประเทศชาติบางคนก็ยังต้องมัวหมองด้วยข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน นี่คือการยอมรับว่าเงินมีอำนาจเหนือกว่ามโนธรรม เงินคือกิเลสตัวมหึมาที่ควบคุมบงการให้ผู้คนเร่าร้อนทุรนทุรายไปกับความโลภอันไม่มีที่สิ้นสุด และเงินเปรียบได้ดังมีดสองคม หากรู้จักใช้รู้จักประโยชน์ในการใช้เงินก็จะเป็นปัจจัยที่อำนวยความสุขต่อการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสมบริบูรณ์ แต่ถ้าหากตรงกันข้ามคือปล่อยให้เงินมีอำนาจครอบงำกิเลสในจิตใจ ใจก็จะมีแต่ความกระหายอยากปรารถนาความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยไม่รู้จักจบจักสิ้นไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และทำให้ผู้อื่นถูกเบียดเบียนพลอยเดือดร้อนไปด้วย การที่จะได้เงินมานั้นต้องทำงานจึงจะได้มา ยกเว้นแต่จะได้รับเงินมรดกเท่านั้นแหละ ผู้มีความรู้ความสามารถมากเท่าไหร่ก็ย่อมมีรายได้สูงเท่านั้น แต่ก็มีบางคนที่โลภอยากได้เงินมากๆแต่ว่าไม่ยอมเหนื่อยยากทำงานประกอบสัมมาอาชีพอย่างคนอื่นเขา กลับใช้พื้นฐานความมักได้ในจิตใจของตัวเองหาเงินจากความทุกข์ของผู้อื่น คนคนนี้คือนางยง ไม่ต้องบอกนามสกุลหรอกนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่แหละ ก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นประมาณ2 เดือน คุณยงเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ไปพบคุณยายค่อมอายุ84 ปี เป็นคนพิการน่าสงสารเพราะว่ามือเท้าด้วนหมดทุกข้างมาตั้งแต่กำเนิดช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้ คุณยงก็เข้าไปหาคุณยายค่อมแสดงมุทิตาจิตรำพันว่าเวทนาสงสารคุณยายเหลือเกิน ตนเองปรารถนาจะนำคุณยายค่อมไปอุปการะเลี้ยงดูให้ได้รับความสุขความสบายตามสมควรแก่วัย ทั้งนี้ก็เพราะตัวนั้นเป็นคนใฝ่ธรรมะมุ่งมั่นแต่การสร้างบุญสร้างกุศลเป็นสำคัญ คุณยายค่อมก็เชื่อคุณยงก็เลยตามมากรุงเทพด้วยหวังจะอยู่สุขสบายตามอัตภาพยามแก่เฒ่า พอมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยคุณยงก็แปรเปลี่ยนฐานะจากนักบุญผู้เปี่ยมแปร่ด้วยจิตอันเป็นกุศล กลายเป็นคนบาปผู้มักมากในเงินทองและเผยท่าแท้ของความอำมหิตออกมาครบถ้วน นั่นก็คือบังคับให้คุณยายค่อมไปขอทานบริเวณฟุตบาทปากซอยวัดน้อยข้างๆห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลหัวหมากถนนรามคำแหง ตั้งแต่เวลาบ่ายจนถึง 2 ทุ่มทุกวัน คุณยายมีความแก่ชราเป็นที่น่าเวทนาอยู่แล้วซ้ำยังพิกลพิการมือด้วนเท้าด้วนเข้าไปอีก ผู้คนที่เดินผ่านไปมาก็เกิดเมตตาสงสารก็หยิบยื่นเศษสตังค์ให้คุณยายแทบทุกราย เฉลี่ยแล้วคุณยายค่อมจะได้รับเงินที่คนให้ทานถึงวันละ1,000 กว่าบาท แทนที่คุณยายจะได้เงินจำนวนนี้เข้ากระเป๋าเพื่อจับจ่ายใช้สอยเลี้ยงชีพ กลับไม่มีสิทธิ์จับต้องเงินแม้แต่สลึงเดียว ก็เพราะคุณยงเธอตามมาเก็บกวาดเอาไปหมด โดยมอบหมายหน้าที่ให้นางบางอายุ36ปี ควบคุมดูแลไม่ให้คุณยายค่อมหลบหนีหรือว่าอมเงินที่ชาวบ้านเขาให้ทานด้วยความเวทนาสงสารเด็ดขาด นางบางเองก็ถูกคุณยงหลอกมาจากบ้านเกิดที่มุกดาหารเหมือนกัน โดยบอกว่าจะให้ทำงานบ้านและจะจ่ายเงินเดือนให้เดือนละ 2,000 บาท พอมาอยู่กับคุณยงเข้าจริงๆกลับได้รับมอบหมายให้เป็นคนพาคุณยายค่อมไปขอทาน แล้วก็จัดหาข้าวน้ำให้แกกินถึงเวลา 2 ทุ่มกว่าก็ให้พากลับบ้าน เงินเดือน 2,000 กว่าบาทที่ว่าจะจ่ายให้ก็ไม่ให้มีแต่ข้าวกับกับให้กินวันละ3 มื้อเท่านั้น สำหรับคุณยงวันๆไม่ไปไหนหรอกคอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆที่คุณยายค่อมนั่งขอทานอยู่นั่นแหละ พอเห็นว่ามีคนให้ทานเกือบเต็มกระป๋องพลาสติกเธอก็จะโฉบเข้าไปเก็บเศษสตังค์เอามาเก็บไว้สักทีหนึ่ง เป็นการทำมาหากินที่ออกแรงเพียงแค่เดินเข้าไปเทเศษสตังค์ในกระป๋องมาใส่กระเป๋าตัวเองเท่านั้น อันที่จริงคุณยงเธอมีสิทธิ์รับทรัพย์สบายๆไปอีกนานทีเดียวหากความโลภไม่เข้ามาครอบงำจนกระทั่งบันดาลโทสะครับ นั่นก็คือเมื่อวันที่ 12 มกราคมเวลาประมาณทุ่มกว่าๆ คุณยายค่อมซึ่งนั่งขอทานมาตั้งแต่บ่ายฟุบหมอบกับพื้นฟุตบาทและม้อยหลับไปด้วยความง่วงและความอ่อนเพลีย คุณยงซึ่งกำลังกรีดกรายคอยดูแลรายได้ของเธออยู่ใกล้ๆเห็นเข้าก็เกิดโมโห ที่คุณยายค่อมไม่ปฏิบัติหน้าที่อันควรกระทำ คือพนมสองมือด้วนๆปลกปลกแล้วก็ร้องขอให้คนเดินผ่านไปมาโปรดเมตตาทำทาน ดังนั้นคุณยงจึงปราดเข้าไปหาคุณยายค่อม กระชากไหล่ให้ลุกขึ้นพรุสวาเสียหลายคำก่อนจะจับตัวคุณยายแก่ง่อมกระแทกกับพื้นหลายทีเป็นการระบายอารมณ์ แล้วก็กำชับเป็นคำขาดให้คุณยายค่อมตั้งหน้าตั้งตาขอทานด้วยความขยันขันแข็งต่อไป เมื่อคุณยงเธอสะบัดหน้าจากไปชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อันน่าสลดหดหู่ ก็เข้าไปสอบถามคุณยายค่อมว่าหญิงร่างอ้วนบึกบึนที่เข้ามาจับคุณยายกระแทกกับพื้นคอนกรีตนั้นเป็นใคร คุณยายก็เล่าความจริงให้ฟังว่าที่มานั่งขอทานนี่เป็นเพราะบัญชาการจากคุณยงแต่ผู้เดียว ชาวบ้านพลเมืองดีนั้นก็เลยไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจก็ตามไปจับกุมคุณยงด้วยความคล่องแคล่วคุณยงเธอปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่ได้บังคับขู่เข็นให้คุณยายค่อมออกมาขอทาน แต่ว่าเศษสตังค์ล้วนๆที่ตำรวจพบในกระเป๋าของคุณยงรวมกับในกระป๋องพลาสติก เป็นจำนวนถึง 1,160 บาทเป็นพยานหลักฐานส่วนหนึ่ง แล้วก็ยังมีพยานอีกคนหนึ่งคือนางบางซึ่งให้การตามความเป็นจริง เล่นเอาคุณยงซึมสนิทเลยทีนี้ เดินคอตกเข้าห้องขังแล้วก็ถูกดำเนินคดีต่อไป ส่วนคุณยายค่อมนั้นทางกรมประชาสงเคราะห์ก็จะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบแล้วก็คงไม่มีโอกาสมานั่งทุกข์ทรมานขอทานข้างถนนหาเงินให้คุณยงอีก ครับนี่คือเนื้อหาของข่าวที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเขาเสนอเอาไว้ แล้วก็ผมถ่ายทอดมายังท่านผู้ฟังอีกทีหนึ่ง ท่านคงจะได้เห็นชัดแจ้งแล้วว่าความโลภของคุณยงนั้นไม่เพียงแต่อยากจะได้เงินจำนวนมากๆมาเป็นของตน เธอยังมีจิตใจที่สิ้นไร้ความเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอย่างน่าสังเวช คุณยายค่อมแก่ชราถึงปานนั้นซ้ำยังพิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใครเล่าจะใจร้ายใจดำบังคับให้ไปขอทานหาเงินมาให้ตนได้ลงคอ คนอื่นทำไม่ได้แน่แต่คุณยงเธอทำได้สบายมาก ความชั่วความเลวนั้นถ้ากระทำโดยมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดเป็นชอบ มีความยินดีในการกระทำความเลวเป็นอาจิน กายวาจาใจก็จะถูกความหม่นหมองครอบคลุมจนปิดมิด เปรียบได้ดังหนอนที่อยู่กินเกลือกกลั้วอยู่กลางกองอาจม ย่อมมองไม่เห็นความสกปรกโสโครกของอาจมกลับคิดว่าอาจมเป็นสิ่งประเสริฐสำหรับตน การกระทำความชั่วหรือการก่อกรรมชั่วใดๆก็ตามเมื่อยังมีชีวิตก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนหาความสุขสงบไม่ได้ ครั้นตายไปแล้วก็ยังต้องไปรับผลแห่งกรรมนั้นในอบายภูมิอีก พระพุทธองค์จึงได้ทรงแสดงเอาไว้ว่ากรรมชั่วนั้นไม่ทำเสียเลยจะดีกว่า ดูคุณยงเป็นตัวอย่างก็แล้วกันครับ ไม่ต้องไปรอไปรับกรรมในอบายภูมิหรอกครับกรรมเลวที่กระทำต่อคุณยายค่อมแสดงผลแก่เธออย่างทันตาเห็นกันเลยทีเดียวนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ